บทที่ 10 ล็อคเป้า หน้าร้านอาหารเกาหลีที่สยามพารากอน กรี๊ดมงลงมากแม่ สวยตาแตกเลยแกยายลิลลี่ ประโยคแรกที่ได้เจอกันตัวเป็นๆ หลังจากที่เมื่อก่อนคุยกันบ้างผ่านโซเชียล อยู่ไกลคนละทวีป พอมาเจอกันแบบนี้ เพื่อนสาวคนสวยของลลินดาถึงกับกรีดร้องดีใจ โผเข้าหากอดกันกลมกลางห้าง ไม่ได้สนใจผู้คนที่เหลียวมองเลยสักนิด แหมเธอก็ใช่ย่อยนะคะ สวยเลิศเถิดเทิงมากค่ะเพื่อนสาว คิดถึงแกสุดๆ ดีใจนะเนี่ยที่แกกลับมาอยู่เมืองไทย ลลินดามองหน้าคนสวยด้วยความชื่นชมดีใจมากถึงมากที่สุด ที่เพื่อนเดินตามความฝันที่หวังตั้งใจเอาไว้ได้สำเร็จ ปีเดียวแค่นั้นแหละ นี่แกเอาจริงเหรอลิลลี่ ที่จะหนีไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศลำพังคนเดียวแบบนั้นน่ะ ชูครีมไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวความคิดของเพื่อนสักเท่าไหร่นัก เรื่องปัญหาของครอบครัวเพื่อนรับรู้กันมาตั้งแต่ลลินดาจะสอบได้ทุนไปเรียนต่อที่อังกฤษเสียด้วยซ้ำ เข้าใจความรู้สึกของเพื่อนดี แต่ก็อดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้ อย่างน้อยๆก็ยังมีเธอเป็นเพื่อนที่คอยหวังดีกับลลินดาเสมอมา หากเพื่อนเจอปัญหาแม่เลี้ยงพ่วงยายลูกเลี้ยงรังแกเหมือนเมื่อก่อน ก็พร้อมจะเดินทางสายบวกทุกสถาบันเพื่อช่วยเหลือเพื่อนเต็มที่ คนเดียวที่ไหนกัน ฉันกับลูกต่างหาก เหรอ แกว่าอะไรนะลิลลี่ ใครลูกแก แล้วแกไปมีลูกตอนไหน เพื่อนสาวถึงกับทำตาโต ตกตะลึงอึ้งกับข้อมูลใหม่ที่เพิ่งจะได้รับรู้ ตอนนี้ยัง แต่ plan ไว้แล้วว่ากลับไปเมื่อไหร่ก็จะมีเลย บอกเพื่อนด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ตรงกันข้ามกับชูครีมที่ยกมือทาบอกตกใจขึ้นไปอีก ช็อต feel มากค่ะคุณหมอผสมพันธุ์ หมอเวชศาสตร์เจริญพันธุ์ไม่ใช่หมอผสมพันธุ์ ลลินดาหัวเราะชอบใจ พร้อมแก้คำที่เพื่อนเรียกเสียใหม่ หากยังเรียกว่าหมอผสมพันธุ์แบบนี้ คงจะครอบคลุมไปถึงบรรดาสิงสาราสัตว์ทั้งหลายด้วย เออ จะเจริญพันธุ์หรือผสมพันธุ์ ความหมายก็คือการเย่เย่มารุโกะเหมือนกันนั่นเลยอะ ภาษาของคุณเธอแต่ละคำพอจะเข้าใจความหมายว่า คือเกี่ยวกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ เข้าไปหาที่นั่งในร้านกันก่อนไหม จะได้กินไปด้วยคุยไปด้วย ไปไป พอสั่งอาหารกินกันสักพัก คำถามที่มันค้างคาใจชูครีมก็ไม่ปล่อยไว้โดยไม่คุยกันให้กระจ่าง มันไม่เหมือนก่อนที่เจ้าตัวกลับมาเลยสักนิด และพอสัมภาษณ์ล้วงลึก เจ้าตัวเล่าแบบหมดเปลือกว่า แพลนจะมีลูกโดยวิธีไหน คนฟังยิ่งรู้สึกว่าน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก จริงเหรอแก แบบนี้ก็ดีเลยสิ เดี๋ยวต่อไปในอนาคต ถ้าฉันหาสามีดีๆสักคนได้แล้วนะ ฉันจะไปขอบริจาคไข่ แล้วหาแม่อุ้มบุญสักคนก็ได้นะสิ ก็คงได้แหละ ที่นั่นมีกฎหมายรับรองให้เพศทางเลือกสามารถมีลูกได้แล้ว เออ แต่ฉันจำได้ แกเคยบอกฉันว่าแกจะมาจัดการเผด็จศึกพี่คีคนดีของแกไม่ใช่เหรอจ๊ะ นี่แกเห็นรูปในไอจียายน้องสาวสตรอเบอรี่ของแกหรือยัง ทำไมหรอ ว่าพลางตักอาหารเข้าปาก ไม่ได้ใส่ใจน้องสาวต่างมารดาของเธอนัก ถือเสียว่าต่างคนต่างอยู่ เห็นแล้วโคตรจกตามากหญิง ทำเป็นลงรูปคู่เขา วันที่จัดงานเลี้ยงที่บ้าน แล้วมีแคปชั่นน่ารักน่ารักแบบว่า เอ่ยเหยื่อนิดๆ เพื่อนนางแบบนางก็อวยกันเหลือเกิน หล่อสวยสมกันมาก มงลง อะไรแบบนี้ ฉันละคลื่นไส้อยากอาเจียน ริมฝีปากสีชมพูสดใสเหยียดยิ้มด้วยความพอใจ ก็แค่ถ่ายรูป แต่ฉันน่ะไปนอนกับเขามาแล้ว ว้าย เสียงกรี๊ดดังขึ้นไม่เบานัก คนฟังแทบจะปิดปากตนเองเอาไว้ไม่ทัน แกมันตัวแม่ ตัวมัม แล้วเป็นไงแก พี่ขี่แซบไหม แซบแหละ เพราะพี่คีเป็นหนุ่มฮอตในฝันของสาวๆเลยนะแก โอ้ยฉันอยากจะกรี๊ดดังๆอีกหลายร้อยรอบ ถามเองตอบเองแล้วก็ดีใจไม่บรรยะบรรยัง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ที่บอกว่านอนคือนอนเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรกัน ไม่เชื่อหรอกแก อย่ามาจกตาฉันนะยายลิลลี่ ไม่ได้จกตาพูดจริงๆ แค่มีเหตุให้ต้องนอนเตียงเดียวกันคืนที่ฉันไปประจวบ แล้วพี่เขาตามไป ไม่น่าเชื่อ แกปล่อยให้เขาเป็นอิสระได้ไงยายลิลลี่ เสียชื่อเพื่อนสาวสายฟาดเรียบของแกหมดเลยนะ สู้เขาสิหญิง ยั่วเข้าไป ร้อยทั้งร้อย เห็นหน้าอกหน้าใจไซส์แบบนี้ รับรอง สติเลื่อนลอยหมดนั่นแหละ ยั่วแล้วก็เกือบตุยแหละ แต่เขาไม่เอาฉัน พอพูดเรื่องนี้มาอีก ก็ตามที่บอกความต้องการของเธอออกไป แต่ท้ายที่สุดเขาก็ประกาศก้องบอกกับเธอแล้วว่า เขาจะไม่มีวันกินเด็กที่เลี้ยงมากับมือของเขาเด็ดขาด ไม่น่าเชื่อ แต่ฉันก็ได้ยินข่าวมาบ้างนะว่า พี่คีของแกเขานิยมแบบว่า ในเครื่องแบบนักศึกษา แกก็ลองเปลี่ยนจากชุดหมอ เป็นชุดน้องนางนักศึกษาไปเผด็จศึกใหม่สิ ความพยายามในการแนะนำเพื่อนให้ได้กินผู้คือดีเลิศเสียจริง กูรูผู้เชี่ยวชาญด้านการเยเย่มารุโกะ เขาไม่กินฉันหรอก ฉันเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้ว อะไร ทำไมจะยอมแพ้ง่ายๆล่ะ ไม่ยอมแพ้แค่จะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ คราวนี้ชูครีมมองตาเพื่อนสาวแล้วรู้ใจในทันใดสองสาวกระซิบกระซาบกันให้ได้ยินเพียงลำพัง2 ต่อ 2ก่อนจะพูดคุยสัพเพเหระเรื่องอื่นต่อไม่ได้สนใจเรื่องของพี่คีของเธออีก1 สัปดาห์ต่อมา บาร์รูฟท็อปของโรงแรมในเครือสุภกรโฮม วันนี้เกิดอะไรขึ้นมึงถึงมาเซอร์ไพรส์กูถึงนี่ได้ ประธานสุภกรโฮมประหลาดใจอย่างยิ่งที่เพื่อนตัวร้ายของเขาจู่ๆบุกมาถึงโรงแรมเขาโดยไม่บอกกล่าวก็ไม่รู้อารมณ์ไหนแต่ดูจากสีหน้าท่าทางเหนื่อยอ่อนไม่สดชื่นแจ่มใสดูทรงแล้วไม่น่าจะมาชวนไปตอกไข่ใส่เด็กนักศึกษาเหมือนอย่างที่เคยชวนเขาแน่ๆ ก็อารมณ์อยากมาเมากับมึง ว่าแล้วก็หยิบแก้วไวน์ขึ้นดื่มพร้อมกวาดสายตามองวิวเมืองกรุงแบบ360องศาบนชั้น50ของโรงแรม5ดาวที่เพื่อนของเขาเป็นเจ้าของ มีอะไรก็ว่ามาเลยดีกว่า เป็นเพื่อนกันมานานมากกว่า10 ปีมองตาก็รู้ใจดูจากสีหน้าครุ่นคิดของคีตภัทรแล้วเชื่อแน่ว่าต้องมีเรื่องที่อยากระบาย มึงว่ามันจะดีไหมวะกาย กนทีถึงกับหัวเราะลั่นอากับกิริยาลังเลขาดความมั่นใจในตนเองแบบนี้น้อยครั้งที่เขาจะได้เห็นในตัวของคีตภัทร อะไรของมึงที่ว่าดีไหมมึงก็พูดมาสิอึกอึกอักอักมาดคุณหมอวายร้ายทรมานใจสาวๆตายเรียบพร้อมกับมีอาการประหนึ่งหมดสมรรถภาพทางเพศไปเสียอย่างนั้น สมมุตินะถ้ามึงเคยไปประกาศก้องบอกใครสักคนว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงมึงก็จะไม่ฟัดเขาแต่ไปไปมามามึงมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนใจมึงว่ามันจะยังไงไหมวะ มึงไม่ต้องสมมุติเลยเพราะยังไงมึงก็เป็นหมาแน่ๆ กนทีตอบกลับทันทีด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะไม่คิดว่าจะรับฟังเป็นที่ปรึกษาเรื่องนี้จากปากคีตภัทรเจอปรมินไปแล้วหนึ่งแต่รายนั้นดีที่รู้ใจตัวเองไวหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นในชีวิตแต่ตัดภาพมาที่พ่อมาลัยลอยชายในยามนี้นี่สิไปโดนของที่ไหนมาเขายังนึกสงสัยเอาไอ้เพื่อนเวรนี่หลอกด่ากูซะอย่างนั้น กูไม่ได้หลอกแต่สภาพมึงน่ะตอนนี้เหมือนหมาจริงๆทีแรกเห็นหางตกเอ้ยคอตกหน้าตาเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวันก็คิดคิดอยู่ว่ามึงต้องไปโดนของดีมาแน่ๆ ดีไหมก็คงน่าจะดีนั่นแหละเพราะไม่งั้นตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมาคงไม่ฝันถึงลลินดาซ้ำๆและที่สำคัญมันคือฝันที่คนดีๆเขาคงไม่ได้จะฝันกันทุกวันแบบนี้ถ้าหากว่าในสมองเขามันไม่ได้วนเวียนคิดอยู่แต่เรื่องใต้สะดือกับยายคุณหมอเจริญพันธ์คนใหม่ของโรงพยาบาลเขาปากก็ท่องว่าน้องน้องมึงเลี้ยงมาเองนะไอ้คี แต่พอเจอหน้าที่โรงพยาบาลเพียงแค่เห็นดวงตาคู่หวานริมฝีปากจิ้มลิ้มที่กำลังเจรจาพูดคุยหัวเราะอารมณ์ดีกับคนไข้และเพื่อนร่วมงานก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสมองมันถึงได้คิดวกวนไปถึงจูบรสหวานปานน้ำผึ้งตราตรึงเมื่อครั้งที่เขาสั่งสอนเธอด้วยบทจูบอันเร่าร้อนในห้องน้ำวันนั้น และเรื่องหน้าตาเหมือนคนไม่ได้นอนที่คงไม่แปลกอะไรเพราะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขากลับฝันถึงใบหน้าสวยสดงดงามนั่นซ้ำๆจนต้องจินตนาการถึงและเรียกใช้ห้าอภินิหารช่วยจัดการคีเบบีสงบลงไม่ทรมานในวันหนึ่งพอให้ไอ้ทรอยเรียกน้องนางนักศึกษามาช่วยผ่อนคลายแต่กลายเป็นว่าภาพที่หลอนในสมองกลับเป็นภาพใหญ่นั่นแต่งชุดคอสเพลย์เป็นกระต่ายขนปุกปุยรอเสือหนุ่มในบาร์โฮสมาขย้ำเสียอย่างนั้นท้ายที่สุดก็ต้องไล่ออกจากห้องไปเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำโทรเช็คกับเลขานุการว่าลลินดาออกไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรือเปล่า มึงว่ากูควรกลืนน้ำลายตัวเองดีไหม ตอนนี้สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเอาเสียเลยถามคำถามที่ไม่ควรจะถามออกไปเพราะความกลัดกลุ้มใจมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มึงถามกูแบบนี้กูชักอยากจะเห็นหน้าผู้หญิงที่ทำให้มึงเสียอาการจริงๆเลยวะสาวที่ไหนวะ ปกติเรื่องผู้หญิงแม้จะพูดคุยกันบ้างแต่จะไม่ก้าวก่ายเส้นทางความสุขเฉพาะบุคคล แต่รายนี้น่าจะเด็ดจริงๆถึงขนาดคนที่ไม่เคยง้อหญิงอย่างคีตภัทรที่ลั่นวาจาออกไปแบบนั้นแล้วคิดจะกลับลำมาสอยได้มึงไม่ต้องรู้หรอกเอ้าไอ้นี่มึงไม่บอกรายละเอียดกูแล้วมึงจะถอสังขารมาปรึกษากูถึงที่นี่เพื่อ กูคงช่วยมึงตัดสินอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวไล่ให้ไปปรึกษาไอ้ปราบเสียเลยนี่ ถ้ากูไปปรึกษามันนะยังไม่ทันเล่าจบหรอกมันคงไล่เตะกูออกมาก่อนอาจารย์แพทย์ปรมีนเพื่อนเขาทุกวันนี้กลายเป็นคุณพ่อดีเด่นรักลูกรักเมียรักครอบครัวรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด หากเขาเอาเรื่องกามอารมณ์แบบนี้ไปนำเสนอเชื่อว่าไม่น่าจะดีต่อเขาเท่าไหร่นักมึงก็เล่ามาสิกูจะได้ช่วยพิจารณาว่าควรเอาไหม คีตภัทรเหลือบมองใบหน้าคมคายของเพื่อนชายที่จดจ้องมองมากดดันเขาชั่วครู่ถอนหายใจเบาๆแล้วเริ่มเล่าในแบบฉบับย่อให้เพื่อนฟังก็ประมาณว่ามีเด็กที่โรงพยาบาลกูคนหนึ่งเขาบอกกูตรงๆว่าอยากจะนอนกับกู อ๋อมึงก็เลยทำตัวเป็นคนดีไม่อยากเป็นสมภารกินไก่วัด ให้มันเข้าใจแบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่มาสงสัยซักไซไล่เลียงอะไรกับเขามากไปกว่านี้อีก แล้วไงต่อปากมึงบอกว่าไม่แต่น้องชายมึงไม่สามัคคีชุมนุมกับมึงหรือยังไง ดูคำพูดคำจาของมันแต่ละคำแต่ก็เหมือนอย่างที่มันว่านั่นแหละบางทีก็นึกโมโหยายกระต่ายหื่นเสียเหลือเกินยั่วๆวางระเบิดกับเขาเอาไว้แล้วก็บอกว่าเข้าใจดีทุกอย่างแต่จะไปเปิดประสบการณ์กับหนุ่มในบาร์โฮสเสียอย่างนั้น ก็อีกนั่นแหละ แล้วมึงกลัวอะไรระดับเสือร้ายอย่างมึงไม่น่าจะต้องให้กู train ให้นะปกติมึงอยากมึงก็จัดกูไม่เคยเห็นมึงจะยึดมั่นถือมั่นศีลธรรมสูงส่งอะไรของมึงยิ่งผู้หญิงเขาเข้าหามึงก่อนแบบนี้ ทุกทีมึงใช้เอวมากกว่าใช้สมองเสียด้วยซ้ำ ไอ้เพื่อนรักมันกำลังให้คำปรึกษาไม่ได้หลอกด่าเขาอยู่ใช่ไหม หรือมึงคิดอยากจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดี พ่อพระมาโปรด คิดจะสละโสดมีครอบครัวให้นายแม่มึงแล้วล่ะ ได้ข่าวว่าน้องลิลลี่เด็กดีของแม่มึง ที่แม่มึงปลื้มอยากได้เป็นลูกสะใภ้กลับมาจากต่างประเทศแล้วด้วยนี่ แขกแขก ถึงกับสำลักเลยหรือมึงกนทีส่ายหัวกับท่าทีของเพื่อนสนิท ในขณะที่คนซึ่งพอได้ยินชื่อนี้เอ่ยออกมาจากปากเพื่อน ก็อยากจะบอกเพื่อนให้หมดเสียเหลือเกินว่าใหญ่นี่แหละที่เป็นตัวปัญหาทำเอาเขาไร้ซึ่งศีลธรรมจรรยาบรรณทุกสิ่งอย่าง กูไม่ใช่คนดี แน่นอนว่าไม่เคยคิดว่าตนเองเป็นคนดี แต่กับลินลี่ตั้งแต่เล็กจนโตมา เขาไม่เคยคิดกับน้องในเชิงชู้สาวเลยสักนิด แต่พอกลับมาเจอกันอีกครั้ง ความคิดอันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวของลลินดาทำเอาเขาหาทางออกไม่ถูกเช่นกัน ตอนที่เจ้าตัวเรียนมัธยมยังไม่ได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ สัมผัสได้มาโดยตลอดว่าเป็นคนที่มุ่งมั่น คิดจะทำอะไร วางเป้าหมายอะไร ก็จะตั้งใจทำให้สำเร็จจงได้ พอได้ยินเรื่องที่เธอสารภาพ ยอมรับว่าตกใจอึ้งไม่น้อย แต่เขาควรจะทำยังไงดี จะเข้าไปก้าวก่ายห้ามปรามเรื่องส่วนตัวของเธอ เชื่อว่าลลินดาไม่เชื่อเขา ขบคิดมาตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ปล่อยให้ยายนั่นใช้ชีวิตตามแบบฉบับของเธอไป อยากไปมีอะไรเปิดประสบการณ์กับใครก็เรื่องของเธอไม่เกี่ยวกับเขา แต่ทว่าพอเห็นหน้า ภายในใจมันตะโกนบอกเขาซ้ำๆว่าไม่ได้ จนต้องกลุ้มอกกลุ้มใจสับสนในตนเอง ว่าถ้าตัดสินใจทำลงไปแล้ว ผลลัพธ์ที่ตามมาจะเป็นเช่นไร เออ กูรู้ว่ามึงไม่ใช่คนดี และสรุปมึงมีคำตอบให้ตัวเองหรือยัง ใจหนึ่งก็อยาก แต่อีกใจก็บอกอย่า แต่กูดูหน้ามึงตอนนี้ จะกี่ใจมึงก็อยากว่าไอ้คีก้นทีสวนกลับมาทันที หรือมึงกลัวว่าได้แล้วเขาจะไม่จบตามข้อตกลงมึง เปล่า เขาขอมีอะไรกับกูแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ใช่การซื้อขาย แต่เป็น one night stand ที่ช่วยเปิดประสบการณ์ให้กับยายหมอจอมหื่น แล้วมึงกลัวอะไร ที่ผ่านมามึงควบคุมได้หมด ไม่มีปัญหา เห็นคนไหนที่ดื้อหน่อย มึงก็จับเซ็นสัญญาว่าห้ามละเมิดข้อตกลง แล้วมึงกลัวอะไร แต่รายนี้เขาคงไม่จำเป็นต้องจับเซ็นสัญญาอะไรทั้งสิ้น เชื่อแน่ว่า ถ้าเขายอมทำตามคำขอของลลินดาเพียงแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นเธอจะไม่วุ่นวายใดๆกับเขาอีก กูรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ก็แค่นั้น มาชนแก้วฉลองที่มึงจะได้กินของแซ่บ ว่าแล้วก็ยกแก้วขึ้นชนกัน นั่งจิบเหล้าเคล้าเสียงเพลง มองแสงสียามค่ำคืน พลางคิดถึงใบหน้าหวานของยายกระต่ายจอมยั่วลอยมา กระตุกยิ้มมุมปากอย่างมีแผนการ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งใจว่าจะส่งไลน์ไปถึงคนอยากเปิดประสบการณ์ พรุ่งนี้ไปดูหนุ่มบาร์โฮสที่ห้องพี่ไหม แต่ยังไม่ทันจะกดส่งข้อความเลยเสียด้วยซ้ำ จู่ๆสายโทรศัพท์จากผู้รับมอบหมายงานให้ติดตามลลินดาก็ดังขึ้นเสียก่อน มือไปก่อนสมองทันที มีอะไรไอ้ทรอย นายครับ มีเรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นครับนาย น้ำเสียงกระตือรือร้นจนเขาทนเก็บอารมณ์หงุดหงิดคนชอบรายงานไม่รู้เรื่องเอาไว้ไม่ได้ เรื่องไม่น่าเชื่ออะไรของมึง มีอะไรก็รีบๆรายงานมา คุณลิลลี่ครับนาย ลิลลี่ทำไม เริ่มหวาดระแวงเหมือนคราวก่อน กังวลเสียเหลือเกินว่าจะไปก่อเรื่องราวอะไรกับใครเขาอีก คุณลิลลี่ขับรถเข้าไปบาร์โฮสกับเพื่อนครับนาย